โรงเรียนบ้านนามึน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1 เสนอรายงานผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2567 ตามเกณฑ์การพิจารณาทั้ง 4 ด้านได้แก่ 1. ด้านโรงเรียน 2. ด้านผู้บริหาร 3. ด้านครู 4. ด้านนักเรียน ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านนามึน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารโดยนางประคองกอดแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ในปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 154 คน สภาพแวดล้อมของโรงเรียนบ้านนามึน สะอาดบรรยากาศร่มรื่น สวยงามและน่าอยู่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่จัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมที่เป็นระบบและต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม เช่น มีโครงงานคุณธรรมทุกห้องเรียน บางโครงงานทำเพื่อแก้ปัญหา บางโครงงานทำเพื่อส่งเสริมการทำความดีของนักเรียน ตลอดจนโครงงานของห้องเรียนได้ขยายผลโดยครูสร้างเครือข่ายในโรงเรียน และนำกิจกรรมไปใช้เพื่อปรับพฤติกรรมเชิงบวกของนักเรียนทุกคนในโรงเรียน โรงเรียนจัดกิจกรรมเข้าค่ายยุวชนคนคุณธรรม กำหนดกิจกรรมต่างๆ เป็นฐานการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ โดยผู้บริหารครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนได้ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือกตัญญู รู้รับผิดชอบ ซื่อสัตย์อยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำสารสนเทศด้านคุณธรรม มีการจัดทำวารสารเผยแพร่ผ่านทางสื่อออนไลน์ มีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียน โรงเรียนกับหน่วยงานอื่น และสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา โรงเรียนบ้านนามึนผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาด้วยระบบ ITA ออนไลน์ เมื่อปี 2566 ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางประคองกอดแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนามึน เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนการบริหารงาน มีกระบวนการบริหารงานอย่างเป็นระบบ มีโครงสร้างในการบริหารงานด้านคุณธรรม มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตามดำเนินงานตามคู่มือแนวปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.บริหารงานด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรม สามารถตรวจสอบได้ โดยมีผลการปฏิบัติงานและมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ผู้บริหารได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมผู้บริหารสถานศึกษาระดับคุณภาพดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ปีการศึกษา 2566 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1 ผู้บริหารได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นที่ประจักษ์จากคุรุสภา เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2567 ด้านที่ 3 ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีการออกแบบการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังคุณธรรม มีการสร้างสื่อ และจัดหาสื่อการเรียนการสอน มีการวัดและประเมินผลด้านคุณธรรม เพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน ครูมีการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม ทั้งภายในและภายนอกหน่วยงาน ร่วมกับองค์กรทางศาสนา มีการเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่องชัดเจน เป็นรูปธรรม ครูประพฤติปฏิบัติตน เป็นแบบอย่างที่ดีตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นางสาวณัฐการสืบพรหม คุณครูผู้ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมสำหรับครู ระดับดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2567 นางสาวพัชรณัฐ สกุลพงศ์ คุณครูผู้ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีสำหรับครูระดับดี ประจำปีการศึกษา 2567 และโรงเรียนมีครูคุณธรรมต้นแบบของโรงเรียนในทุกช่วงชั้น ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ทุกห้องเรียน โครงงานในห้องเรียนสามารถสร้างเครือข่ายในการปฏิบัติ เพื่อปรับพฤติกรรมเชิงบวกให้นักเรียนทุกคนในโรงเรียนได้ โดยมีโครงงานที่โรงเรียนส่งเสริมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ดังนี้ 1. โครงงานเด็กดีหัวใจกตัญญูของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกด้านความกตัญญู ให้นักเรียนไหว้พ่อแม่ ผู้ปกครองก่อนมาโรงเรียนและกลับจากโรงเรียน 2. โครงงานทิ้งขยะให้ถูกที่สร้างคนดีมีความรับผิดชอบ ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกด้านความรับผิดชอบ โดยให้นักเรียนทิ้งขยะลงถังทุกครั้ง พร้อมแยกขยะให้เรียบร้อย 3. โครงงานของหายได้คืน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกด้านความซื่อสัตย์ให้นักเรียนที่เก็บสิ่งของได้นำมาประชาสัมพันธ์คืนเจ้าของ 4. โครงงานพร้อมใจสร้างนิสัยพอเพียงออกปุ๊บปิดไฟปั๊บของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เพื่อส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวกด้านความพอเพียง โดยให้นักเรียนปิดไฟ ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และนำไปปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์ตามที่สถานศึกษากำหนด จากการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านนามึนที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียนบ้านนามึนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก เป็นโรงเรียนดีประจำตำบล เป็นโรงเรียนพระราชทาน มีครูและนักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ รางวัลจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ที่จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน 3 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง 4 รายการ ได้แก่ แข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงอ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 แข่งขันเดี่ยวขิมเจ็ดหย่อง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 แข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 แข่งขันสร้างเว็บเพจประเภท Text Editor ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 รางวัลชนะเลิศ การวาดภาพระบายสีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติปี 2567 ที่โรงแรมสุนีแกรนด์อุบลราชธานี และรางวัลนักเรียนคุณธรรมต้นแบบชั้นเรียนละ 1 คน รวม 12 คน โรงเรียนบ้านนามึน ได้ดำเนินการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เป็นกิจกรรมที่มีเป้าหมาย เพื่อยกระดับคุณธรรมจริยธรรม ต่อยอดให้กับผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน ให้มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนบนพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และจะดำเนินงานอย่างต่อเนื่องสืบไป โรงเรียนบ้านนามึนขอขอบคุณค่ะ